วันนี้เราก็ ย่างหัวหมูหมักหัวหมูเสร็จแล้วนะครับนี่ก็มาย่างหัวหมูเลย นะครับ อันนี้หู นี่ครับอันนี้หู นี่ครับเด็ดๆเลยครับเหลืองๆหอมๆหมักสูตรพิเศษของล้อตาเก่งเลย เด็ดจัดนี่ครับหมัก แซ่บๆนะครับ เด็ดๆเลยเด็ดๆเลย ของเด็ดเลยนะครับของเด็ด นะครับ ย่างนี่หมักหอมๆเลยนะครับ หมักแบบหอมๆเลยครับ เดี๋ยวย่างหนังให้กรอบๆก่อนนะครับแล้วเราค่อยพลิกขึ้นมาข้างบน นะครับย่างไฟอ่อนๆนะครับย่างหัวหมูต้องไฟอ่อนๆนะครับ วันนี้เห็นแล้วก็หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบนะครับกับ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มของน้ำจิ้มดีนะครับน้ำจิ้มดีรับรองเด็ดแน่นอน นะครับเด็ดแน่นอนกับกรอบเดี๋ยวหูค่อยย่างทีหลังนะครับ ย่างตัวนี้ก่อนอ่ะไงเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยสวัสดีครับ